สวัสดีค่ะบีกรชนกนะคะ ศูนย์ดูแลดวงตาดีคอนแทคค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาดวงตานะคะ แสบตาเคืองตาน้ำตาไหลไม่สู้แสงค่ะ อาการต้อลมต้อหินต้อกระจก หรือว่ามีอาการวุ้นในตาเสื่อมฟังทางนี้นะคะ หลังจากท่านดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว ท่านจะทราบว่าดีคอนแทคช่วยท่านได้อย่างไรค่ะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ 82 เป็นต้อกระจก ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ มันมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่แว่นมัน
ค่ะ
ก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่
ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอ
อืม
มาทานยาอันนี้ก็คือได้ผล อันนี้แค่ได้2 เดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
คุณป้าวิรอนเอ็มกลางอายุ 67 ปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตา แล้วเป็นตามัวตาเป็นฝ้า ลองดูแพงก็จะกินลองดู
ค่ะ
ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็ว่าอย่างนี้นะกล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแรกรู้สึกว่า เอ๊ะมันทำไมหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ตาเริ่มสว่างตั้งแต่กล่องแรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ก่อนแรกเลยป้ามั่นใจมากเลย
<laughs> มั่นใจมาก
มั่นใจมากๆเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วยตอนเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าใครเป็นเบาหวานขึ้นตานะก็ลองกินดู
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีมากเลยนะเนี่ย
ชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ 82 ปีครับ เป็นต้อกระจกมาเกือบ 20 ปีแล้ว ก็มียายในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้ รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะ
ชื่อปัญญภพพันคูอายุ 54 ปี เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาระคายเคืองตา บางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่ในดวงตานะครับ ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ค่ะ
อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลย แพ้แสงไม่มีแล้วครับ ไม่เป็นแล้วครับ
ค่ะ
ป้าป้อมนะคะ เป็นต้อกระจกค่ะ คือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอด มันก็ยังไม่หาย เขาก็ให้น้ำตาเทียมมาหยอด มันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้น เขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ คุณป้าก็มาดูทีวี ก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ย ก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเค รู้สึกดีขึ้น
คุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้า
ก็รู้สึกชัดขึ้น มันรู้สึกดวงตามันโพร่งขึ้น
ก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไป1กล่องแรกนะคะไปพบแพทย์ก็ ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แพ้แสงตาพร่ามัว ความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ
ชื่อนางวิจิตรค่ะก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัวแพ้แสงสว่าง <laughs> ตอนนี้ค่อยชั่วแล้วค่ะตารู้สึกสบายค่ะ
คุณแม่ทานไปกี่กล่องคะ
แล้วกล่องครึ่งได้มั้งทานขึ้นดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
คุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะ ทานดีคอนแทคแล้ว
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะดีคอนแทคนะคะ เชื่อได้เลยว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยนะคะ แล้วก็ผ่านมาตรฐานอย.ท่านที่สนใจนะคะ รับโปรโมชั่นดีๆจากบีได้เลย โทรมาได้เลยค่ะ